กฎความโชคดีที่รู้ข้อเดียว โชคดีเรื่องรักแท้ไหลเข้าตลอดชีวิต ก็คือกฎแรงดึงดูดนั่นเอง เพื่อนๆให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถที่จะดึงดูดรักแท้ได้ เราคู่ควรกับรักแท้ คู่แท้ของเรารอเราอยู่แล้วเราทำตัวเราเองให้มีความพร้อม เราดูแล สุขภาพจิตสุขภาพกายเราอย่างดี เราพร้อมเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แล้วเราก็ทำจิตปล่อยวางสบายๆสิ่งไหนที่ดีๆเราก็เอาเข้ามาไว้กับตัวเราให้พร้อมคู่ควรกับชีวิตของเรานะคะ รักแท้ก็จะเข้ามาหาสิ่งที่ดีๆ ประเด็นก็คือว่าเราต้องมีความสุขค่ะ รักแท้ชอบคนที่มีความสุขนะคะ ถ้าเรามีความสุขมากน้อยแค่ไหน ความสุขดึงดูดความสุข ใครที่มีความสุขเดี๋ยวความสุขก็จะมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สิ่งที่เหมือนกันสิ่งดีๆเหมือนเหมือนกันจะคู่ควรกันนะคะ สิ่งไหนที่ดีก็ให้สิ่งดีๆไหลเข้าไหลเข้าเพิ่มขึ้น อยากได้ความรักที่ดี อยากได้คู่แท้ก็ให้คู่แท้ที่เป็นคู่ของเราที่แท้จริงไหลเข้ามาพบเรา อยากได้เงินเราก็ มีความสุข เดี๋ยวเงินก็ไหลเข้ามาหาเรา ดร.ดาริ่งรักทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามดร.ดาริ่งด้วยค่ะ